บัดนี้นะ ตอนนี้สาธุชนเจริญแล้ว ท่าน สนใจฟังเลี้ยงแม่ใหญ่เอ้ย จุดตาเกียงออกเติมแต้มเขียนแต้มเติมลาย ละในตอนนี้เข็มกำลังเข้าได้เริ่มแจกจ่ายบทพยา อาตมาจารย์บุญมีสิเอ่ยก่อนกันเสริมเพิ่มละนิทานเดิมแต่คล้าวคลางปิ่นตาฟังเอาให้นี่แห้งคาบมากาคาบนี้พอกวีดอกแตงแต้มกันมาให้เอ่ยแสดง แม่ใหญ่เอ้ยไปเป็นกาไปเป็นแห้งฟังสีแจ้งบทขยายซ้ำคุณนายสาอูกันก้าวดังสมัยนี้ นะ ถ้าสิตีเป็นเล่าเลี้ยงกันเลี้ยงก่อนแบบใหม่ใส่ซื้อแบบไทยไทยย่านว่าเทศนอกโลกอันนี้เพียงเอาเปรียบละมัง ละแท้ที่จริงนั่นนากันทองเรื่องที่บรรจุเป็นคุณนายซาอุกอย่างแน่นอนยังเต็มร้อย แนะแนวทางแต่เพียงหน่อยอย่าสู้กันไปทางอื่นสู้ ฟังฟังปากเพื่อนมันด่าเว้า ข่าวฉันเลยละน้องอยู่ แล้วบัดนี้สุภาก็จึงว่าสั่งแท้น้อง สั่งแท้นี้บักกูเอ้ยละแม่ละสุขหอมก็ยังฝาดทางว่าศาสตร์เพิ่นแต่งไว้บ่หวานจ้อยจังน้ำตา ละยามเมื่อกลับตาวบ้านได้ยินข่าวที่ตาหูมนะอยากพิดหู ใส่ก่อนออกใส่ไหลเจ้าเอาไว้ นะมันจนใจทั้งคอยผู้เป็นกลางต้นเวียงเอียงทั้งซ้ายแม่นแม่เลี้ยงเอียงทั้งซ้ายนั่นแม่นเมีย ละยากหลายเด้ยากเอาสากะเดียสิเสียแม่ยันเมียนี่แสนติมที่ผู้เป็นกลางสิเสือไผกันดีน้องละเมียเฮาน้อกันเอาเทียมเมียคงเอาคนใหม่เฮาต้องถือไผไผ อื่นว่าพ่อห่างหน่อยคนสีห่มดอกคุมห้อง ละ เอียงทั้งเมียน้อพี่น้องสิดีกว่าทั้งมันดาแล้วชลาพอแกงอีกบ่ดุนกะคงมวย ละเว้าพื้นทางเมียคอยยังสวยสาวบ่เล่าวินคานเปรียบใส่ของกินเมียนั้นเปียดดังลาบคอยมันดาคอยสำแก้วบอง นะเมียนั้นเปรียบข้าวสารแม่นั้นเปรียบข้าวกองที่ผลแก่ผลห้ำนะยามแขกมายามเฮือนมาข้าวสารยังทันบ้าน นะ แนงสุวรรณกับเมียปูนละเอาความคมหม้อไก่แม่ลาวนั้นเป็นคนแก่แขวกะหักข้างกะบำอีคำเบากะเปลี่ยนแปลง นะแม่ เอ้ยแม่ โอ้ยเจ้านั่นตาบ่แก่งหูกะหนวกเจ้าตึงหนัก อาเขียนปากเขียวหามนั่นเพี้ยนเป็นกันเป็นอย่าง ธรรมดาคนเฒ่าลวดใจเบา กันเกียดง่ายคนใจดีต่อบางฝ่ายใจลายทอบักตู ละขันเป็นขันกะขันบวมขันเป็นมีดกะคมมีดแม่เอ้ยเรื่องปัญญานอกหัวคิดนับมือถอยหลังลาลาคอยบ่ซาเดือตนเจ้าผู้หูหน้าตาเทือนซ้ำเป็นนอกันกาเกลือนเก่าเลื่อยอยู่จังปี คอยบ่แม่นโกนมาจีเพียที่เสียคนไม่ละเรื่องภายใน ผัวเมียเขาให้งดเศร้าอย่ามายุ่ง นะ แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยบ่พอแทงเจ้าอย่าทุ่งบ่พอจ้าอย่ามาปากขันหมากนี้ไว้เขียวอย่ามาเขียวบ่แม่นแล้ว ล่ะเงินค่อยหามาไว้แล้วอยากใส่ใจขอเขาเจ้าหลงหลงลืมลืมบอกควรกามเก็บเงินมอบให้เมียเป็นคนเมียละเวียกในเฮียนพอทำได้ซอยกันไป มันจังถือกแต่ปากคือเว่าบ่ได้ก็ยังหูเจ้าเหตุงาน ละ คำที่เจ้ากล่าวต้านดอกกอดเคยเผยว่าจาข่อยบ่เห็นกับตาบ่เสียเลยอย่ามาเว้านะให้เจ้าเศร้าแต่เดี๋ยวนี้เสียศักดิ์ศรีของผู้ใหญ่แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยห้ามเว้าพื้นลูกไผ ให้เศร้าไว้ ละ เจ้าอย่าจานั้นดอกเด้อละอีแม่เอ้ย